ก็สวัสดีครับก็มาเจอกับ Boxer Gamer ที วี นะ หายไปนานนะคือ น้ำไม่ได้แค่นะคือไม่ค่อยมีเวลา ก็วันนี้จะมาเล่น คือ ก็มาเล่น Warship Girls เออ Warship Girls นั่นแหละ ก็ใคร ถ้าเกิดถ้าเกิด โอ้ย เชี่ยอะไรวะ ก็ คือถ้านี่ถ้าจะจะมา add เพื่อนก็ add ได้นะ เดี๋ยว จะให้ ไอ ดี ไอ ดี ไว้ใต้คลิปนะ เรือ คือนี่คือเล่นมานานแล้วตั้งแต่ ตั้งแต่ยังไม่เปิด channel มั้ง จำไม่ได้ คือนี่มันก็แบบบังเนี่ยคือ ถ้าเกิดไปตั้งค่าแบบไม่แสดงมันก็ มันก็ดีอยู่หรอกแต่ ตั้งไม่แสดงมันกูไม่รู้อีกว่าเวลาอัดคลิปมันได้เท่าไหร่แล้ว ก็คือ ตอนนี้มันมีอีเวนต์ในเนี่ยมันมีมันมี quest พิเศษคือ พระไอเนี่ยเล่น เล่นห้าขีดหนึ่งเล่น world world แรกสุดอะห้าขีดหนึ่งขีดห้าสิบครั้งอะ เวลา มันจะสิ้นสุดวันที่วันที่สิบเจ็ดอะ แล้วคือจะแนะนำอย่างหนึ่งนะคือเวลาบุกเวลาไปเล่นหนึ่งขีดห้า ถ้าจะเล่นอะ ลงเรือเอาเรือไป ส่งเอาเรือไปเล่นแค่แค่ลำเดียวพอฮะเพราะว่า นานน่าจะรู้ดีนะคือหนึ่งขีดห้านี่ถ้า ไปตีมันมากๆอะ จาก จากเรือ จาก จากซุปเปอร์ทอแบบกระจอกกระจอก ที่แบบไม่มีไม่มีฤทธิ์อะไรใครว่าแบบ โอ้โหชิบหาย กลายเป็นเรือบรรบานปล่อยเครื่องบินปล่อยปาปิโดได้ยิงแว่นแม่นเวอร์อะ ก็คือ คือเนี่ยพออย่าเป็นแบบ เป็นเป็นกลุ่มเป็นแก๊ง ลงเป็นแก๊งนี่ เรือคุณนี่แบบติดแดงเพียบแน่นอนนะ กลับมานี่แบบเสียเหล็กเสียเหล็กไม่เหลือเลย เนี่ยตั้งแต่เล่นตอนนั้นโห คือแบบเหล็กไม่เหล็กขาดแคลนมากกระสุนนี่แบบ ไปหมดอะ ที่ไปที่ไปหมดนี่คือมาเสียเวลาปั๊ม ปั๊มเรือมาอัพเอเนี่ยฟองตัสนะ โอ้ อยากจะ up skill ไอ้นี่อยู่เนี่ยอิเซ ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะแค่อะไรนิดหน่อย เดี๋ยวก่อนไปก็ เอาให้หมดเลยไม่รู้ว่าจะรอดเปล่า ไม่น่ารอดนะ ไม่รอดก็ไม่เป็นไร เราแค่มาเอาเวลเฉย มันบังหมดเลย เออประมาณนี้ ไปแล้วปิ้นกู ตามจริงถ้าปิ้นไม่ขึ้นเหลืองก่อนนี่ดีหน่อยเนี่ยเพราะเวลาแบบ ใช้ skill เวลา skill ไม่ต้องให้มันขึ้นเหลืองอะ ขึ้นเหลืองที่หลังได้อะตอน skill ตอน skill เปิดอะ โอ้ ขออภัยด้วย ตามจริงคังโคผมก็เล่นอยู่นะฮะ คังโคก็ไอ้เนี่ยคล้ายๆ คล้ายๆ Warship หน่อยแต่ Warship เขาเขาน่าจะก๊อปมามากกว่า ใช่เปล่าวะ เออน่าจะใช่อะ ขนาดขนาดเนี่ย ขนาดอาคากิ อาคากิที่เพิ่งจมไปนี่คือ ไปเทียบกับ โอนี่แบบเหมือนกันเด้เลยก๊อปมัน กูว่าแม่ง ก๊อป แม่งใช่เลย เหยื่อไปแล้วเทลิว เมดกู เมดกูก็ไป เออ เอออย่างนั้นกูอย่างนั้นกูก็ชนะวะ ตามจริงเรือธงหลักผมนี่ เป็นออฟเวลนะ แต่เนื่องจากเป็นออฟเวลนี่เวลเยอะ น่าจะแบบ เวลใช้ได้แล้ว ก็เลย เอาไว้กองเอาไว้กองสี่ก่อนเอากอง เอาอีเซไว้กองหนึ่งก่อนเนี่ย คือเอามาเอามาปั๊มเวลก่อน เพราะอีเซคือเวลารีโมเดลมันรีง่าย ง่ายกว่าลำอื่น ปั๊มเวลก่อน รีนากับเล็กซิงตันนี่คือผมใช้มาตลอดนะฮะ เวลมันจะแบบเยอะเยอะกว่าลำอื่นหน่อย ไม่เคยเอาออกอะเอาง่ายๆสองลำเนี้ย ถึงดีนะไม่ไม่มีคนแบบนิยมใช้แล้ว ตูก็ยังใช้ ตูไม่ถอดแน่นอน ไม่เอาออกแน่นอน เรือ ไปแล้วเรือกู ทีเรือมันนี่แบบไม่จมเลยนะ บิมาผมก็ต่อได้นะ บิมานี่ดีหน่อยนะ ค่าโชคนี่เยอะ เรือเรือถึกชิบหาย เรือก็ถึก แถมไอ้นี่ แถม skill skill พอได้อยู่อ่ะ มันแค่นี่ไง มันแค่ติดโอกาสตีเรือธงติดแน่นอนอ่ะ มันก็ใช้คือ skill มันก็ใช้ได้ มันเหมือนแบบมันไร้ประโยชน์นิดนึงอ่ะ เพราะมันแค่แบบแค่จัดการเรือธงไง แค่แบบติดเรือธงแน่นอนอ่ะ แน่นอนติดโอกาสเรือธง คือแบบติดโอกาสตีเรือธงติดแน่นอนอ่ะ แบบยิงโดนแน่นอนประมาณนั้นอ่ะ มันก็เลยแบบดูไม่ค่อยมีประโยชน์นิดนึงอ่ะ เหลือ ไปแล้ว เหลือ เอออย่างน้อยเวลก็เลื่อนวะ ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะ ถ้ามีอีเวนต์อะไรนิดๆหน่อยๆก็อาจจะไม่แนะจะมาแนะนำนะฮะ ก็ เอ ส่วนพวกอีเวนต์ต่อเรือ เออ ก็เอาง่ายอีเวนต์ทุกอย่างแนะนำหมดอะ ถ้ามีอีเวนต์ไหนน่าสนใจมานะ อีเวนต์คราวก่อนก็พลาด <laughs> โคตรเสียใจเลยแม่งแบบ พลาดไปได้ไง ไม่ใช่พลาดหรอก คือต่อไม่ได้เลย เนี่ยอีเวนต์อีเวนต์ต่อเรือเนี่ย คือได้มันเป็นเรืออังกฤษไง ติดพวกประเทศอังกฤษมาก อยากได้เรือดำน้ำมันก็ต่อได้ดีๆ ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะ ก็อย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะฮะ บาย กับอิเซของ <laughs> กับเรือธงอิเซนะฮะ